ออกจากงานมากระทันหันแบบนี้ถูกไล่ออกมาหรือเปล่าคะ ใจเย็นนะคะทุกคนคำถามนี้ HR เขาจะไม่ได้มาจับผิดแล้วนะ แต่เขาอยากรู้ว่าเราเนี่ยมีวิธีการรับมือกับอดีตยังไง แล้วก็เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แต่จะตอบยังไงให้ดูดีกด save คลิปนี้เอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เอ๋จะมาแชร์ตัวอย่างคำตอบ 3 ตัวอย่างเลยนะคะ วิธีที่ 1 ตอบแบบยอมรับแต่ก็ต้องแก้เกมให้เป็นด้วยนะ เคยค่ะ ตอนนั้นจัดการเวลาได้ไม่ดี แต่พอปรับปรุงเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเอ๋เสร็จตรงเวลาแล้วก็แม่นยำขึ้นค่ะ วิธีที่ 2 ตอบแบบยอมรับแต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นบทเรียน ใช่ค่ะ เอ๋เนี่ยเคยถูกเลิกจ้างนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่เข้าใจระบบการทำงานใหม่ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยได้ไปเรียนคอร์สเสริมมาทำให้ตอนนี้เนี่ยสามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆเนี่ยได้คล่องเยอะเลยค่ะ และสุดท้ายเลยตอบแบบจริงใจแต่จะต้องเชื่อมโยงกับปัจจุบันด้วยค่ะ เคยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ match กับวัฒนธรรมองค์กร แต่ก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับทีมที่มันเปิดรับไอเดียใหม่ๆมากกว่า ซึ่งก็คือบริษัทนี้แหละค่ะจำไว้นะคะทุกคนการถูกไล่ออกหรือว่าถูกเลิกจ้างเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะคะ ไม่ต้องไปกลัว เพียงแค่เราจะต้องอธิบายสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้มันกลายเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน และที่สำคัญต้องแสดงความจริงใจเพียงแค่นี้เนี่ยนายจ้างก็จะเข้าใจในตัวเราละค่ะ และสำหรับใครที่ถูกเลิกจ้างไม่ต้องกังวลนะคะเพราะไม่แน่นะ เราอาจจะได้งานที่มันใช่มากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ